คลิปนี้นะคะจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยงานจัดซื้อกับหน่วยงานอื่นในองค์กรนะคะ ในภาพนี้ก็จะ ตรงกลางนี้ก็จะ เป็น อธิบาย ถึงหน่วยงานต่างๆนะคะ โดยหน่วยงานจัดซื้อจะต้องไปเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มที่หน่วยงาน ที่เกี่ยวกับ วิจัยและพัฒนานะสร้างสรรค์นะคะออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้นะคะ ออกแบบผลิตภัณฑ์กับการจัดซื้อเกี่ยวกันยังไงนะคะ เอ๊ะไม่น่าเกี่ยวกันเลยนะแต่ว่าในหน่วยงานออกแบบสมมุติว่าเราจะออกแบบ สินค้าใหม่อะไรสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะต้องรู้ว่ามี วัตถุดิบอะไรในตลาดนะคะเพราะฉะนั้นหน่วยงานจัดซื้อก็จะต้องให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับปัจจัยที่มีในตลาดที่จะนำมาออกแบบได้นะคะอย่างเช่นหน่วยงานสร้างสรรค์บอก อยากได้ part A หน่วยงานจัดซื้อบอกอุ้ยเดี๋ยวนี้เขามี A+ แล้วดีกว่านะคะเอาไม้ลองไหมก็จะทำให้หน่วยงานสร้างสรรค์เนี่ยทำการออกแบบได้ดีขึ้นนะคะหรือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าA หาซื้อยากอะไรเงี้ยนะคะถ้าไม่ใช่เป็นทางด้านเทคนิคซึ่งหน่วยงานสร้างสรรค์เขาก็น่าจะรู้อยู่แล้ว หน่วยงานจัดซื้อต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อสินค้าชิ้นนั้นๆนะคะ ส่วนหน่วยงานสร้างสรรค์นี้เขาก็จะต้องบอกเกี่ยวกับว่าเขาจะออกแบบอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเพื่อที่หน่วยงานจัดซื้อจะได้ ไปหาได้ถูกว่าจะมีผลิตภัณฑ์อย่างนั้นวัตถุดิบอย่างนั้นที่ต้องการหรือเปล่านะคะ ต่อไปหน่วยงานผลิตนะคะหน่วยงานผลิตก็ จะต้องสื่อสารกับหน่วยงานจัดซื้อเกี่ยวกับเรื่องของแผนการผลิต จะผลิตอะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะคะเพื่อที่ว่าหน่วยงานจัดซื้อจะได้วางแผนว่าจะซื้ออะไรให้ทันได้บ้างนะคะ แล้วถ้าอันนี้จะมาเดือนนั้นเดือนนี้อะไรเงี้ยข้อมูลว่าเราจะได้ปัจจัยการผลิตเมื่อไหร่เนี่ยก็แจ้งหน่วยงานผลิตนะคะหน่วยงานผลิตก็จะได้ วางแผนถูกว่าโอเคจะได้เดือนนั้นเดือนนี้ จะต้องรันตัวไหนไปก่อนตัวนี้หยุดไว้ก่อนหรืออะไรเงี้ยนะคะก็เป็นการช่วยลดต้นทุนของทั้งองค์กรนะคะ หรือมาดูที่HR บ้างนะคะ Human Resource นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของบุคคลใช่ไหมคะหน่วยงานจัดซื้อก็จะต้องมีพนักงานที่ทำงานในหน่วยงานจัดซื้อนะก็ต้องแจ้งไปทาง HR ให้ทราบว่าต้องการบุคลากรแบบไหนนะคะเพื่อที่ HR จะได้สรรหาบุคลากรมาให้นะคะ หน่วยงานจัดจำหน่ายหรือเป็นทางด้านการ ตลาดนะคะ อันนี้ อาจจะ ไม่ได้ให้ข้อมูลกับหน่วยงานจัดซื้อโดยตรงนะคะ แต่หน่วยงานตลาดเนี่ยก็จะต้องบอกไปทาง R&D ใช่ไหมว่าโอ้ลูกค้าบ่นอย่างนั้น ลูกค้าอยากได้อย่างนี้หน่วยงานที่พัฒนาผลิตภัณฑ์เขาจะได้สร้างสรรค์มาให้นะคะ แล้วก็ค่อยหน่วยงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็ค่อยไปบอกแนวการออกแบบให้หน่วยงานจัดซื้ออีกทีหนึ่งนะคะ หรือหน่วยงานการตลาดเนี่ยก็มีการประมาณการยอดขาย เพื่อที่หน่วยงานผลิตจะได้ รู้ว่าต้องการ สินค้าอะไรเมื่อไหร่นะคะ จะได้วางแผนการผลิตก็ไปบอกหน่วยงานจัดซื้ออีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น ทางด้านตลาดอาจจะไม่ได้ตรงไปที่จะซื้อเลย แต่ถ้าเป็น ซื้อมาขายไปเนี่ยก็ตรงนะคะ ก็คือตลาดต้องการอะไรก็บอกไปที่หน่วยงานจัดซื้อให้ซื้อใช่ไหม buyer ต้องทำการซื้อละนะคะ อ่ะ ส่วน หน่วยงานจัดซื้อ ช่วยตลาดช่วยหน่วยงานจัดจำหน่ายหรือช่วยการตลาดยังไงบ้าง เช่นบอกเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงราคาปัจจัยการผลิตนะคะเฮ้ยตอนนี้ของอันนี้ขึ้นน้ำมันแพงอะไรเงี้ยนะคะหน่วยงานตลาดก็จะได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่อง pricing อะไรเงี้ยนะคะ ได้ถูกต้องนะคะ เห็นได้ว่าเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะ หรือถ้าเป็นทางด้านการเงินโอ้ตัวนี้ หน่วยงานนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าเป็นไงคะซื้อต้องใช้เงินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องบอกแผนการซื้อให้หน่วยงานการเงินเพื่อที่จะเอา หน่วยงานการเงินจะได้วางแผนเงินได้ว่าจะ มีโฟลว์ของเงินอย่างไรนะคะ หน่วยงานการเงินก็แจ้งเกี่ยวกับ เงินว่าจะนำมาซื้อปัจจัยได้เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ยังไง ตัวนี้มีดอกนะ ตัวนี้ไม่มีดอกนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่หน่วยงานจัดซื้อจะได้วางแผนถูกว่า ถ้าเลื่อนการซื้อไปก่อนจะดีกว่าเลย ตอนนั้นจะไม่มี ต้นทุนของเงินทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นถ้า ทุกหน่วยงานเนี่ย ทำงานประสานสอดคล้องมีการแบบ cross function ติดต่อสื่อสารกันอย่างดีเนี่ยนะคะ ก็ยิ่งจะทำให้หน่วยงานจัดซื้อเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพนะคะ ดังนั้นถ้า ทุกคนนิสิตได้ไปทำงานในหน่วยงานจัดซื้อนะคะ ก็ ลองทำหน้าที่ของเราให้ดีนะคะ ก็คือติดต่อสื่อสาร กับบุคคลในองค์กร ให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อที่งานของเราจะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ